วี วี เอ นะครับถ้าเมื่อที่มันทำงานเร็วนะครับรถมันจะทะยานเร็วนะครับเคยได้ยินไหมว่าเปิดโลกเปลี่ยน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู before กันผมจะซ้ำหมดปอกไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่า วี วี เอ เปิดเลยไหมหรือว่าเปิดซ้ำหมดแล้วนะครับ วี วี เอ ยังไม่เปิดจ้า วี วี เอ เพิ่งเปิด นะครับ วี วี เอ เพิ่งเปิด แล้วก็ วี วี เอ เปิดแล้วรอเลย นะครับไม่ไม่เดิน จะล็อกคันเร่งไปทั้งทางเลย ยกคันเร่งจะเติมนะครับที่ร้อย อ่าเติม นะครับความรู้สึกแรกที่ผมได้นะครับผมรู้สึกว่ารถเนี่ย ไปนุ่ม นะครับไปนุ่มไปช้าหมดบอกเนี่ยนะครับเราดูกันว่า วี วี เอ เปิดที่กี่วินะครับแล้วเปิดแล้วอาการเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับหมดแล้ว วี วี เอ เปิดที่สี่สิบสองนะครับเปิดที่สี่สิบสอง นะครับแล้วรถไม่เดิน นะครับ เปิดปุ๊บหน้าไมค์มันไม่รู้สึกว่าวาล์วเปิดแล้วคือมันมันกระชากมันดึงเลยไม่ใช่ มันรอก่อนเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ มันรอก่อนแล้วมันถึงจะค่อยแวดขึ้นไปแล้วก็ไปแบบนุ่มๆนิ่มๆนะครับ นี่หมดปอกแล้ว อ่าสี่สิบสอง วี วี เอ เปิดแก๊กนะครับแล้วก็รอ เห็นไหมฮะลอยลำอยู่นะ วี วี เอ จะต้องเปิดเลยนั่นคือรถเขาเรียกว่ารถไม่ล้อรอบ นะครับแต่อันเนี้ยจะไปเปิดที่สี่สิบหก นะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย วี วี เอ จะไม่เปิด ดูนะ ดูใหม่อีกที เนี่ยเห็นไหม คันเร่งไปแล้วแต่ วี วี เอ ไม่เปิด อ่านี่คือข้อเสียของรถนะครับเพราะฉะนั้นรถแบบเนี้ย รถแบบเนี้ย อ่าการแซงการอะไรเนี่ยคือ จะค่อนข้างไว้ใจไม่ได้ นะครับไว้ใจไม่ได้ต้องกะระยะดีๆโอเคเดี๋ยวผมเดินทางกลับที่ร้านแล้วเราไปแก้ไขกัน รถใส่ชามแต่งอยู่ นะครับรถเขาใส่ชามแต่งอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาชามเดิมของเขาเนี่ยมากลึงใหม่ชามที่มันผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยเอากลึงใหม่ เรามาดูนะครับ จากเดิมนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะนั่งขี่นะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าหรือเปล่า นะครับอ่าเราเทียบเส้นเหมือนเดิมนะครับเข้าเส้นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง วี วี เอ เปิดเร็วขึ้นนะครับรถเดินเลย วี วี เอ เปิดรถเดินเลยนะครับ ในมุมกล้องมุมเดิมการขี่แบบเดิมนะครับจากหนึ่งร้อยสิบเก้ากลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยโดยที่ไม่ได้หมอบนะครับ แล้วเดี๋ยว เรื่องของการเทียบ วี วี เอ เมื่อกี้นะครับตอนแรกที่ว่าผมลองไว้ช่วงเย็นน่ะที่ว่าสี่สิบใช่ไหมความเร็วที่สี่สิบ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีดีกว่าเอาแบบเริ่มต้น วี วี เอ ก่อนนะแล้วลองไปเทียบดูนะ อยู่ที่ศูนย์นะครับตอนแรก วี วี เอ เปิดที่สี่สิบนะครับเดี๋ยวดูว่าเปิดที่เท่าไหร่นะครับอ่า นะครับยี่สิบกว่าเปิดเลย วี วี เอ พอเปิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวดูนะครับรถเดินเลย ช่วงสี่สิบกันนะครับที่เราลองกันเมื่อกี้สี่สิบสองใช่ไหม สี่สิบสองก็แล้วซ้ำมันจะไปเปิดที่สี่สิบหกเดี๋ยวให้ดูว่ารอบนี้เป็นยังไง นะฮะพอพับพับปุ๊บคือว่ามันมาเลย เนี่ยครับ พับปุ๊บมันมาเลย วี วี เอ เปิดเลยเนาะ โอเครถไม่รอรอบแล้วนะครับความเร็วมีท่อหนึ่งใบนะครับ
ตอนนี้
ชามเดิมกึง นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับประมาณนี้ครับความเร็วตัวเบาๆขี่ฝากไว้ให้คิดนะครับผม นั่งขี่เนี่ยเห็นแน่นอนนะครับยังไงร้อยสามสิบเห็นแน่นอนนั่งขี่นะครับส่วนหมอบเนี่ยร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบห้านะครับมีแน่นอนขึ้นอยู่ที่น้ำหนักตัว นะครับแรงลมแล้วก็ พื้นฐานของรถความสดรถนะครับแล้วก็สภาพถนน นะครับ สนใจอยากจะทำแบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้รถทุกรุ่นรถสายพานนะครับสามารถทำชามเดิมกลึงได้นะครับอัตราเร่งดีกว่าเดิมแน่นอนทุกอย่างชัดเจนแน่นอนครับ ทำงานจบเงินค่าจ่าย ทีหลัง
Hands up if you with it, drop it.